โอ้ยในที่สุด skin ไอริ Dimension ก็เข้ามาสักที บอกได้เลยว่าสวยมาก วันนี้เราจะมาทำการรีวิวไอริ Dimension Breaker พร้อมกับการให้คะแนนช็อตต่อช็อต อย่างแรกถ้าเปิดตัว
ああ、もう無理だ。
บอกเลยว่าเขามีสองร่าง ร่างสาวใช้สุดน่ารักน่าหลงไหล เมื่อเขาได้แปลงร่าง ก็กลายเป็นร่างที่ถือดาบสุดเท่ ถ้าเปิดตัวหญิงให้ไปเลย สิบ สิบ มาถึงท่าตอนเริ่มเกมอันนี้ก็ได้นะ ไม่ได้ยืนนิ่งเอาไปเลยอีก สิบ สิบ แล้วมาดูเอฟเฟกต์ skin กันบ้าง การโจมตีปกติสีดาบสวยชัดเจนมาก เอาไปเลย สิบ สิบ skill หนึ่งหญิงว่ามันไม่ค่อยเห็นกงจักรชัดเท่าไหร่นะ ตอนปาดาวกระจายเอาไปแปดต่อสิบละกัน skill สอง dash ไปมา skill ชาร์จอ่ะ สิบ สิบ skill สามบอกเลยว่าชัดมาก ulti ทีม map ค้างกันไปเลย เอาไปเลยอีกร้อยเต็มสิบตอน warp ก็ยิ่งปังปังแกดูดิ มีลูกเล่นอะเอาไปเลยอีกสิบสิบแต่ตอนตายไม่สวยเลย เพราะว่าตอนตายแบบไม่มีลูกเล่นน่ะหญิงให้ไปห้าทับสิบละกัน และจากประสบการณ์ที่เอา skin อ่า Dimension นะคะ แต่ละอันน่ะ ห้าพัน up ซึ่งไอริของเราก็น่าจะแรงค่ะ งั้นเอาเป็นว่าใครที่งบน้อยนะคะ มาเช่า skin เล่นดีกว่าที่ ยู จี เกมบริการเช่า ไอ ดี เกม skin ตัวแม่ตัวพ่อก็อยู่ในนี้หมดแล้วจ้ะ เริ่มต้นที่หลักหน่วย ไอ ดี โคตรเยอะเลือกได้เลยตามสบาย โปรโมชั่นส่วนลดมีทุกวันถ้ามีการกิจกรรม พี เค rov ห้าห้า ชนะแล้วมีรางวัลให้ด้วย ชวนเพื่อนมาแจมเล่นได้ ไม่ได้มีแค่ rov นะ แถมยังมีเกมอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Free Fire Mobile Legends Call of Duty นึกถึงแอปเช่า skin ต้องนี่เลยค่ะ ยู จี Game สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store ของ iOS ก็มีนะ